นิทานเรื่องการแปรงฟันกับเฌอคนเก่ง เช้าวันใหม่เริ่มต้นแล้ว น้องเฌอเดินทางมาถึงโรงเรียนด้วยรอยยิ้มสดใส และเตรียมตัวที่จะเรียนอย่างเต็มที่ วันนี้คุณครูพูดถึงฟันผุและสิ่งที่เราควรทำเพื่อป้องกันมัน น้องเฌอตั้งใจฟังมากๆเลยค่ะ คุณครูคะ ถ้าเราไม่แปรงฟันตอนเช้าจะเป็นอะไรไหมคะ การแปรงฟันที่ถูกต้องต้องแปรงอย่างน้อยวันละสองครั้ง และใช้เวลาไม่น้อยกว่าสองนาทีค่ะเด็กๆ พักเที่ยงนี้น้องเชอรี่ไปห้องน้ำ ลองแปรงฟันตามที่คุณครูสอน เธอรู้สึกสะอาดสดชื่นขึ้นทันที ว้าว น้องเชอฟันขาวเธอจัง เธอแปรงฟันยังไงเหรอ วันนี้หนูได้เรียนเรื่องแปรงฟันด้วยนะคะคุณแม่ น้องเชอจะตั้งใจแปรงฟันทุกวันเลย ก่อนนอนคืนนี้น้องเชอแปรงฟันอย่างถูกวิธี ฟองขาวเต็มปาก พร้อมรอยยิ้มสดใส แล้วเข้านอนอย่างมีความสุข การแปรงฟันวันละสองครั้ง เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สำคัญมาก น้องเชอทำได้ แล้วเพื่อนๆล่ะทำได้หรือยัง